สวัสดีครับ วันนี้ตามใจหนูมา ดูพระอาทิตย์ขึ้นครับ แล้วก็มาเปลี่ยนธง ชาติไทยครับ บนยอดเอ้ยจุดชมวิวเขาแด่นครับ ตอนนี้เราวิ่งมาถึง ศาลทางขึ้นแล้วครับศาลหลวงปู่เขาแด่นนะครับ นี่ มืดเลยครับตอนนี้ออกจากบ้านมาตีสี่ ตี 4:15ครับ มาถึงนี่ตี 5พอดีครับ โอเคอยู่ครับ ไปครับ เดี๋ยวรอนาวินกับนาเก่งอีกสองคันครับเราก็จะขึ้นครับ มาแล้วสวัสดีครับ
มานานยัง สวัสดีครับมานานยัง
มาถึงตี 4พอดีเอ้ยตี 5พอดี <laughs> นี่
นี่กี่โมงแล้ว
เฮ้ยสวัสดีครับ <laughs> ไปลุยต่อ แล้วครับ ฝนเริ่มตกเปาะแปะมาอีกแล้ว
โอ้ยห้อยเข้าเลยเว้ย
ไหลไหมนาวิน
เช้าจริงอะ
ออกจากบ้านมาตั้งแต่ตี 4:15ผมอยู่เขาย้อยครับ
ดูบรรยากาศยามเช้า
<laughs> ขึ้นมาอาทิตย์ก่อนผมก็ขึ้นมาคันเดียวเลย
ทางแย่ไปนี่ วันนี้มึงแย่ไปเก้าทางโอ้โห
อาทิตย์ก่อนผมมายังขึ้นสบายกว่านี้นะ
เพราะว่า กลับมันจะปวดอะไรเพี้ยนมันผมเนี่ย
<laughs>
แล้วนี่เรา ไปกับดังนาเด้อเฮ้ย
กำลังงานกำลังสวยครับ
ปั้มเลย
ไปเหมือนเราเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนู่น
อะไรไม่ใจแม่
ไม้ไผ่ล้มขวางทางอยู่ฮะ ผมแหวกเปิดทางไว้แล้วน่ะ
เด้อ
ผมแหวกไปรูข้างกันนะ
ดูซ้ายมือนะ
ครับผม
ผมขี้ไปเปิดสุดท้ายเลยผมขี้ตรวจ
โห
ไอ้นั่น ไอ้นั่นใครว่าไอ้เอ็กซ์บิ๊กไบค์เข้าไปปุ๊บติดอยู่อะ
อือหือ6:01
มาไปเช็คเลยเขาไว้
เอ๊ะนึกเก่งแล้วจะถอดยังไงเนี่ย เขาตีตะปูใส่อะนะ
ไม่ใครทอดเลยนะ
อืม เหยียบได้ไหมเหยียบตรงป้ายก็น่าเกลียดดีป่ะ
เอามาผืนเดียว
อืม นี่ไงแต่
โอ้ยโอ้ยมีโซลาร์เซลล์ด้วยเนี่ย
มีสองอันเลย
เอาวันนี้ไม่ติดเลยอ่ะ
สวยงาม มันไม่ติด คราวก่อนมาก็ไม่ติด เหมือนจะเสีย สวยงามกาแฟดีกว่า
คนก้อนๆนี่น้อยมากเลยที่จะหลงจุงอ่ะ
ใช่ วันนี้ทางโหดมากแต่ก็คุ้มนะหมอกเจอหมอกชุดนี้ไป
อุปสรรคไปหน้ารุดนี่แหละรุดทั้งหยวงเลย
<laughs>
ปักปึ๊กไปรี รุดทุกเดียม ได้เวลาแล้ว ได้เวลาเมนเทนแนนกันแล้วอะไรมาแล้ว
ได้เวลาโม อาทิตย์หน้า500กว่าโลไปกลับ
ไปครับ
<laughs> ตู่ไม่ได้ไปผมเลยแกล้งแซวอาจารย์เลยนะ <laughs> เขย่าไปหน่อยนึง
ลมชิวๆอากาศเย็นๆเหมาะ
ไปกาแฟดีกว่า ดูหมอกครับ คุ้มครับแต่วันนี้ทางของขึ้นมาโหดมากโหหมอกสวยมากครับ ไป ลุยกาแฟกันก่อนดีกว่า บน กาแฟครับ ขนมปัง ดูวิวโอ้โห สุดจัด
อาศัยให้ปกแพ็คเอา
<laughs>
แล้วบินแล้วก็ที่จะบินลงทิ้ง
กาแฟนะ <laughs>
ครับ
เทเลยนะ
โอเคครับขอบคุณครับ
นี่เหมาะ เออต้มใส่แล้วเวลาขับรถกันไปไกลๆจอดไม่ต้องเอาหม้อต้มมา
เหมาะนะ
สิบเลยเนี่ย
ถึงก็เทปั๊บนั่งจิบ
เนี่ยลมไหม้ก็ดีนกนะบินตรงกระทบมาโดนไหมโดนฝน
รถหน้าดังอีแอดอีแอดแล้วโห
ผมไฟนานน่าจะหลุดอยู่ในโขง
ผมทุกครั้ง
ก็ ผมว่าแล้วเว้ยอะไรวะมันดังที่เครื่องวะ จับ
โอ้วิวกาแฟบรรยากาศ โหวันนี้ โอ้โห ไอ้นี่เขาเรียกว่าฝน <laughs> นี่หมอกจางๆเลย อ๋อวันเช้านี้หมอก ปกคลุม แฟ จุดชมวิว
เจ้าไฟดับมาเลยนี่ไอ้สัน
โอ้กาแฟหลายช็อตแล้วครับวันนี้เราดูครับ
ติดฝนได้เช้าเลย
หมอก
พี่เขาลงเหมือนไหม
ไม่เป็นไรครับ
เขาจะมาเรียนนะ เขาป่านได้มันติดกับฝนตก ลงน้ำเลย น่าผมขี้บาขึ้นมาผมบาแข่งโคกันที่ทุกปีหมด
โอ้โหหมอกฝนตกหมอก
โอ้โตผมนี่มีคนนะ
<laughs>
ไปตองไงเนี่ย
นี่อยู่ไหนกันแล้วเนี่ย
เนี่ยผมเนี่ยโคโลย
พลอย อ๋อ นักเก่ง ทำการเปลี่ยนธงในฝนฟ้าฝน <laughs> เอา
ต้องเอา เตี้ยวคอแล้ว
มา ครับ ฝนก็ตก <laughs> เอาหน่อยเอาหน่อย
บ่ยันบ่ยัน
ไม่ยันนะวันเนี้ย <laughs> โทรศัพท์ผมว่ากันน้ำได้ลองดู <laughs>
กันหนักอ๋อ
โอเคเดี๋ยวใส่เสร็จมาดูกันครับ ครับทำการใส่ธงแล้วครับวันนี้
หามุมหมัดก่อน
ใส่ท่ามกลางฝนตกเลยครับ
ไหน แป๊บน่าจะหมด
<laughs> ฮะ
แป๊บตกท่อนข้อเตา
ใช่ รวมตังค์กันเลย
มันแค่มันท่อนกี่เมตร4 เมตร
<laughs> ขึ้นมานอน
4
กลางเต็นท์แล้วทำกันเลยนะ
ลมพัดมันจะลั่งจนเชือกขาดนะ
มันนี่นั่นแหละ
ฮะ
มันก็ไม่แน่มันไม่เหมือนตัวเกลียว
มันต้องมัดปลายนี่เลยมันถึงจะไม่ขาดอ่ะมันต้องตรงนี้เลย
แต่ถ้าว่า ให้ดีนะมันต้องเหมือนตัวเกลียวเนี่ย ตัวเกลียวนี่เปล่าแล้วก็นี่แค่ไง
เอออย่างงั้นก็ได้นะ
ไม่ก็ไอ้นี่เลยไอ้เก่งแหกไม้แล้วก็มัด
เนี่ย
แหก
โอ้ยสุดจัดบรรยากาศ
เดี๋ยวต้องไปตัด
โอ้ยอย่างงี้อยู่แล้วนะ เกี่ยวข้างล่างจบเลยนะ
แหกไหมแหกไหมไหม
ไม่ต้องแหก ไม้แหกไม่ได้
โอ้ บรรยากาศสุดๆ เชือกล่ะ
แล้วก็กอง
นี่ครับ ว้าว
ตายเลยเป็นไง
นี่ครับ
ง่ายดิ
ธงนะเก่ง ทำกลางฝนตก เปียกซกกันหมด <laughs> โอ้ยสวยจัดรัสเซีย
แล้วก็พัดใช่ไหม
<laughs> โอ้ทริปนี้ ขึ้นมาเปลี่ยนธงครับ นะเก่ง เปลี่ยนธงมาโอเคครับ โอ้ยแต่บรรยากาศสุดยอดครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ไว้ด้วยครับทริปนี้ขึ้นมาเปลี่ยนธง ท่ามกลางบรรยากาศฝนตกครับ โอเค บายบาย